การพบกันครั้งแรกของสองเศรษฐก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าธปท.เศรษฐพุทธหลังจากมีดราม่าเรื่องดอกเบี้ยแม้ว่าจะเป็นการพบกันตามนัดหมายปกตินะคะซึ่งก็นัดกันมาครั้งที่สองแล้วแต่ก็ถูกจับตามองอยู่ไม่น้อยค่ะเพราะว่าเป็นการหารือกันในเรื่องของภาพรวมในทางเศรษฐกิจแต่ก็ถูกจับตามองว่านี่จะเป็นการหารือแบบขจัดอุปสรรคของรัฐบาลไปด้วยหรือไม่โดยเฉพาะกับนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ยังคงมีเรื่องยากๆให้ต้องก้าวข้ามนะคะภาพของสองท่านนี้ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยถูกปล่อยออกมาในช่วงบ่ายๆค่ะหลังจากสื่อเพียรถามนายกตั้งแต่ช่วงเช้าว่าวันนี้จะคุยอะไรกันใช้เรื่องที่นายกเคยเปรยๆว่าดอกเบี้ยมันสูงเกินไปไหมเงินเฟ้อมันลงแล้วกดลงได้อีกหรือเปล่าหรือเป็นการตีความว่าเศรษฐกิจในตอนนี้วิกฤตหรือเปล่าเพราะกระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการทำการบ้านเพิ่มเติมถ้าจะทำพรบกู้เงินดิจิทัลจะต้องเอาข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วย มาชี้ได้ว่าสภาพเศรษฐกิจของไทยในเวลานี้มันด่วนไหมวิกฤตหรือเปล่าที่จะต้องมีพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเข้าไปบริหารจัดการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ก็อยู่ในรายละเอียดของโครงการตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่าต้องยึดถือตามวินัยการเงินการคลังนะคะเพียงแต่ว่าค่ะภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยนายกบอกว่าก็นัดกินกาแฟกันตามปกติไม่ได้ไปสั่งการอะไรค่ะเพราะว่าธปท.เขาเป็นอิสระทำได้แค่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเท่านั้นค่ะ
ผมไม่มีผมไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายท่านนะครับแล้วเองท่านเองท่านก็เป็นองค์กรที่ที่มีความที่เป็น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 คู่อิสระเราพูดได้เหตุด้วยผลครับ นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไปสั่งหรือไม่ได้ไปผมเพียงอธิบายเหตุผลให้ฟังท่านอธิบายเหตุผล ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจโดยรวม นะครับในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศ นะครับสถานการณ์ของเงินเฟ้อทั้งหมดก็เป็นการพูดคุยกันครับ
เงินเฟ้อติดลบที่ท่านผู้ว่าให้ความเห็นถึงจุดนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าตรงนั้นเดี๋ยวให้ท่านทางให้ทางธนาคารประเทศไทยเป็นเป็นเป็นคนแถลงเองดีกว่านะครับผมต้องให้เกียรติท่านนะครับ
จริงๆเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยทางผู้ว่าธปท.ก็อยู่ในคณะกรรมการเงินดิจิทัลด้วยนะคะคงจะมีอีกเวทีหนึ่งที่หารือกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะเพียงแต่ว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาในช่วงที่ประชาชนก็ต้องการรัฐบาลที่จะมามีผลงานในทางเศรษฐกิจฟื้นตัวให้ได้หลังจากโควิด สิบเก้า และจะต้องเป็นการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องด้วยนะคะรัฐบาลต้องใช้นโยบายด้านการคลังเข้าไปในหลายๆส่วนค่ะจากนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้มันก็เป็นเรื่องของการลดแลกแจกแถมอยู่หลายด้านก็ต้องได้รับผลกระทบจากนโยบายด้านการเงินที่ธปท.ดูแล ที่ต้องยืนอยู่บนความเข้มงวดนะคะจึงไม่แปลกค่ะที่ภาพที่ออกมาทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะเห็นอะไรไม่ตรงกันแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องตรงกันค่ะทั่วโลกที่เขามีระบบธนาคารกลางเขาก็เป็นแบบนี้หนึ่งในคนที่อาจจะเป็นภาพสะท้อนความรู้สึกของรัฐบาลได้ดีก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ต้องตอบคำถามเรื่องการตัดสินใจของเพื่อไทยในเวลานี้กับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจค่ะ
วิกฤตก็ก็ต้องไปช่วยกันตอบนะครับเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นการเถียงกันระหว่างพรรคการเมืองพรรคที่จะทำก็บอกว่าวิกฤตพรรคที่ไม่อยากทำก็บอกว่าไม่วิกฤตผมว่าต้องเอาความเป็นจริงมาพูดถ้าความเป็นจริงมันวิกฤตมันก็ต้องช่วยอันนี้เป็นปัญหาของประชาชนที่กำลังเผชิญนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าวิกฤตไม่วิกฤตก็ลงไปที่ตลาดลงไปที่ชุมชนแล้วไปถามชาวบ้านดู ว่าชาวบ้านเขาบอกไม่วิกฤตดีเลยอันนี้ก็มาบอกรัฐบาลรัฐบาลก็ยินดี
เอาเป็นว่าในระดับของคนที่ดูภาพรวมเศรษฐกิจกับคนที่เป็นรากหญ้าในเศรษฐกิจอาจจะมีความรู้สึกและมองผลกระทบที่กระทบในเศรษฐกิจเดียวกันไม่เหมือนกันก็คงเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับในความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะในทางการเมืองก็อาจจะมองได้ว่าผู้ว่าเศรษฐพุทธเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนละสายกับรัฐบาลเพื่อไทยในปัจจุบันหรือเปล่าแต่ในทางการเงินค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงในทางเศรษฐกิจมหภาคความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะคะความเห็นคนละทางระหว่างรัฐบาลกับธปท.ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่าขัดแย้งกันมาตั้งแต่ยุคผู้ว่าการธปท.คนแรกค่ะรวมไปถึงยุคของดร.ป่วยอึ้งภากรซึ่งเป็นผู้ว่าการธปท.ถึงขั้นแต่ในความขัดแย้งที่จะถึงขั้นแบบปลดผู้ว่าการเนี่ยอันนี้มันอาจจะมีบางช่วงที่น่าสนใจเช่นในยุคของคุณนุกูลประจวบเหมาะเรื่องของความคิดเห็นต่างเรื่องของการลดค่าเงินบาทนะคะรวมไปถึงยุคของหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลในยุครัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรตอนนั้นก็ปลดโดยที่ไม่ได้ระบุเหตุผลค่ะแต่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นยุคสุดท้ายที่มีเหตุการณ์ปลดผู้ว่าธปท.เกิดขึ้นจุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ในช่วงวิกฤตสถาบันการเงินในช่วงต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งค่ะในยุคของผู้ว่าธาริสาวัฒนเกตเป็นผู้ว่าธปท.ยุคนั้นเนี่ยแก้ไขพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะทำให้การทำงานของแบงก์ชาติมีความเป็นอิสระมากขึ้นและได้รับการคุ้มครองมากขึ้นโดยกฎหมายคลี่ให้ดูในหมวดห้าของพรบธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะว่าด้วยหมวดผู้ว่าการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าครม.มีสิทธิ์จะเสนอชื่อผู้ว่าการให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งแต่การปลดออกแม้จะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ต้องระบุเหตุผลให้ชัดว่าขาดคุณสมบัติผิดร้ายแรงหรือด้อยความสามารถอย่างไร แค่คิดต่างกันจะมาปลดกันคงไม่ได้ค่ะถามว่าแล้วเรื่องของการตัดสินใจกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่พูดกันอยู่มากในเวลานี้ถือเป็นความผิดของคุณเศรษฐพุทธไหมในทางวิชาการคงจะต้องยืนยันว่าไม่ใช่ค่ะเพราะถึงแม้ผู้ว่าเศรษฐพุทธจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งมีอำนาจโดยตรงที่จะตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนโยบายแต่เพราะสัดส่วนคณะกรรมการนโยบายการเงิน สามในหก ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกค่ะทำให้น้ำหนักในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนโยบายมาจากคนภายนอกมากกว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งมีอยู่หนึ่งเสียงเท่านั้นแต่ ถ้าจะมองว่านี่คือรอยร้าวหรือไม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์เหลืองอารามจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ชี้ว่ารัฐบาลกับธปท.มีภารกิจให้ต้องมองเศรษฐกิจแตกต่างกันค่ะ
เนี่ยอาจจะมองเรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นน้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือเรื่องเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่แบงก์ชาติอ่ะมีหน้าที่ต้อง balance หรือหาจุดสมดุลของสามวัตถุประสงค์ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องเงินเฟ้อว่าอยู่ในกรอบหรือเปล่าเรื่องว่าการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ระดับที่เป็นไปตามศักยภาพเศรษฐกิจหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจได้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำและนานเกินไปอ่ะไม่ไปก่อให้เกิดความไม่สมดุลในการก่อใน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 ระบบการเงินจนนำไปสู่ปัญหาวิกฤตการเงินในอนาคตระยะยาวได้
ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่คาดการณ์กันว่าดอกเบี้ยนโยบายทั่วโลกน่าจะปรับลดลงมาได้แล้วนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสูงนำดอกเบี้ยที่แท้จริงซึ่งอยู่ที่ราวๆ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ไปเกือบเท่าตัวค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยดอกเบี้ยนโยบาย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประกาศขึ้นช้ากว่าตอนที่สหรัฐประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปหลายเดือนแต่อาจารย์พงศักดิ์บอกว่าก็ทำให้เงินเฟ้อของไทยลดลงมาได้อย่างรวดเร็วเป็นอันดับต้นๆของโลกนี่อาจจะสะท้อนได้ว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินไม่ได้ไปยึดติดกับดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในขณะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ขึ้นมาก็ยังช่วยฉุดให้ดอกเบี้ยที่ทรุดตัวอยู่ในระดับต่ำมานานเกินไปในประเทศไทยมันกระเตื้องขึ้นมาเหมาะสมกับการสนับสนุนการออมเงินของประชาชนและการเติบโตของเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ
ดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยคือแทนที่จะดูดอกเบี้ย นโยบายปัจจุบันใช่ไหมครับที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะคนก็จะมองว่าถ้าดูดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็คือเอาดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ย สองจุดห้า เนี่ยมาลบออกจากอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องดูดอกเบี้ยที่แท้จริงเพราะว่าเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันมันดูดอกเบี้ยที่แท้จริงมันต้องหักเงินเฟ้อทิ้งนะฮะทีนี้ปัญหาก็คือว่าเวลาที่เขามาดูกันว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่คำถามคืออัตราเงินเฟ้อที่ใช้ควรจะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าเราดูเงินเฟ้อปัจจุบันที่เป็นระยะสั้นเลยอ่ะเดือนต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็คนก็จะบอกว่าเออ มีนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าเออมันอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันขึ้นไปสูงเยอะมากเลยปัจจุบันนี้นะครับแต่ผมขอเรียนอย่างนี้เลยว่าในเชิงวิชาการเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะฮะ
อืม
ดอกเบี้ยที่แท้จริงอ่ะในเชิงวิชาการเขาไม่ใช่แบบมันเขาไม่ได้ดูเงินเฟ้อเดือนต่อเดือน
อื
เขาดูเงินเฟ้อระยะยาว
ม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องดูเพราะมันเป็นตัวกำหนด การลงทุนในเชิงหลักวิชานะฮะในการลงทุน
ค่ะ อืม
หรือเงินเฟ้อที่คนคาดการณ์ซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่าเงินเฟ้อระยะยาวมันน่าจะอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ถ้าเราเทียบกับ อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้า ที่ดอกเบี้ยนโยบายนี่นะฮะก็แปลว่า
ค่ะ
สองจุดห้า ลบ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่ได้สูงเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม